กระผมอดิศรเพียงเกษครับ การประชุม APEC สิ้นสุดลง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาแถลงบอกว่าประสบความสำเร็จ ผมพูดเฉพาะตัว ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ถือว่า ประยุทธ์ เถื่อนโอชา ใช้ที่ประชุม APEC ชุบตัวเอง ตะกั่วจะชุบ จะกลายเป็นทองหรือไม่ ทองคำตกขี้ดินบ่เคยเศร้า เม็ดเข่าตกขี้ดินบ่เคยเกิดเป็นหญ้า ทองคำคือทองคำ ตะกั่วคือตะกั่ว ประยุทธ์เนี่ยยังไงก็เป็นตะกั่วครับ แม้ ภาพการประชุมจะมีคนน้นคนนี้ผู้นำของจีน มารองประธานาธิบดีอเมริกา นายกแคนาดา หลายต่อหลายคนก็มาครับ ก็เป็นไปตามการประชุมนั่นแหละ ครั้งต่อไปก็ไปประชุมที่อเมริกาแต่ว่าครั้งนี้ ตัวประยุทธ์เนี่ย ผมว่าชุบยังไงเศรษฐกิจไทยก็ไปไม่ได้ดีหรอกครับ เพราะการนำของประยุทธ์จันทร์โอชามันเป็นอุปสรรค ต่อการพัฒนาประเทศไทยอย่างยิ่ง สาเหตุ ของปัญหามันอยู่ที่ประยุทธ์จันทร์โอชา ถ้ากำจัด และดีด ลบประยุทธ์ออกจากเวทีการเมืองนั่นแหละประเทศไทยถึงจะมีโอกาส พัฒนาชาติบ้านเมืองในทางเศรษฐกิจ สมดังวัตถุประสงค์ของ APEC หรือสมดังกับ คนไทยอยากจะพัฒนาประเทศ ถ้าตราบใดมีพลเอกประยุทธ์เป็นผู้นำผมเชื่อของผมครับ ไม่มีทาง เพราะ ประชาชนขาดความศรัทธาต่อผู้นำอย่างยิ่ง ผู้นำคนนี้พิสูจน์แล้วว่า เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมา แปด ปีที่ผ่านมาไม่สามารถนำพาประเทศชาติไปสู่ความเจริญในด้านเศรษฐกิจ ได้ เห็นมาแล้วครับเป็นไปไม่ได้จะประชุม APEC กี่ครั้งโดยประยุทธ์ทำอีเลอร์เทอร์ท่า <laughs> ท่าทางอยู่ในขายขี้เทอร์ขายขี้หน้าอยู่ในที่ประชุมหลายครั้งต่อไปในอนาคตก็ไม่มีทางตราบใดที่ นายกรัฐมนตรีประเทศไทย ชื่อว่าประยุทธ์จันทร์โอชา ผมไม่ชอบจริงๆครับคนที่มาจากการรัฐประหารเนี่ยมาชุบมือเปิบมาชุบตัวเองกายอยากจะให้เป็นทองที่แท้ นักรัฐประหารก่อการกบฏก็คือตะกั่วไม่มีทางที่จะเป็นทองคำได้ ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนตะกั่วก็ต้องเปลี่ยนผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนจากมือประชาชนทั่วโลกเขาถึงจะยอมรับเศรษฐกิจไทยถึงจะเดินไปได้จำใส่หมอดใส่สมองไว้ประยุทธ์เถื่อนโอชา